ค่ะอาจารย์คะตลาดเงินตลาดทุนของโลกจะเป็นยังไงคะณเวลานี้ที่โอ้เราอาจจะเจอเรื่องว่าความไม่แน่นอนที่มันเกิดจากสงครามภาษีแบบนี้ค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ก็คือตลาดหุ้นก็มีความผันผวนมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐ
ค่ะ
คือใน จังหวะแรกที่ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ประกาศเก็บภาษี โดยเฉพาะภาษีนำเข้ารถยนต์จากแคนาดาและเม็กซิโกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บภาษีเพิ่มเติมประเทศจีน อันนี้ก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้น ปรับตัวลงแรงเลยนะฮะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ทีมงานของทรัมป์รวมทั้งทรัมป์ก็ตัดสินใจ เลื่อนการเก็บภาษีนำเข้า รถยนต์จากแคนาดาและเม็กซิโกออกไปอีก1 เดือน นะฮะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยน กับการที่ ให้บริษัทรถยนต์เนี่ยขยายการผลิตในสหรัฐ แล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็ได้หารือทางโทรศัพท์กับ CEO ของ GM ของ Ford Motor ของ Stellantis นะ
อืม
ซึ่งก็ส่งผลทำให้หุ้นของกลุ่มอุตสาหกรรม ยานยนต์เนี่ยพุ่งขึ้น นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหุ้นตัวหนึ่งอย่างหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยอย่าง Intel เนี่ยก็ถูกเทขาย
อืม
เพราะว่าอันนี้รัฐบาลทรัมป์เนี่ยเสนอให้ยกเลิกกฎหมายอุดหนุนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์
ค่ะ อืม
ฉะนั้นนโยบายอะไรต่างๆที่ ออกมาเป็นระยะระยะและบางทีก็ มาตรการก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็ส่งผลต่อความผันผวนของตลาดหุ้นอย่างยิ่งนะฮะ
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าตลาดหุ้นเอเชียโดยรวมเนี่ยก็ปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคลายวิตกกังวล เรื่องประเด็นสงครามการค้าลงบ้างหลังจากที่สหรัฐได้ ผ่อนปรนมาตรการภาษีให้กับแคนาดาและเม็กซิโก นอกจากนี้รัฐบาลจีนเนี่ย ก็ประกาศตั้งเป้าการเติบโต ทางเศรษฐกิจของปีนี้ปี 68 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% แล้วก็จะมีมาตรการทางการคลัง ในการสนับสนุน โดยเฉพาะภาคการบริโภคภายในประเทศนะฮะ อันนี้ก็เป็นผลบวกอยู่บ้างนะแต่ว่าไม่ส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยเลยนะฮะ วันนี้ก็เห็นกันอยู่ก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิด ตอนเนี้ยคือถ้าเราไปได้1,200ที่ดีใจแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
ลุ้นแทบตาย <laughs> ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
วันนี้ตอนปิดตลาดก็ลงมาตั้ง 17.41 จุดนะ ก็หลุดระดับ
ค่ะ
1,200 จุดอีกครั้งหนึ่ง นะฮะมูลค่าซื้อขายก็ น้อยมากต่ำมากนะฮะ 47,000 กว่าล้านนั่นเองนะ ก็อันนี้มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า นักลงทุนรวมทั้ง ผู้คนเนี่ยก็อาจจะ คาดการเศรษฐกิจ ในช่วงครึ่งปีหลังไม่ดีนักนะฮะเพราะว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นตัวสะท้อน เศรษฐกิจในอนาคตได้ระดับหนึ่ง
อืม
แม้ว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนหลายบริษัทนี่ก็ออกมาดีนะราคาไม่ควรจะปรับลงขนาดนี้ แต่นั่นคือเรื่องในปัจจุบันและในอดีตไง เพราะมันเป็นผลประกอบการเมื่อปีที่แล้วไตรมาสที่4ปีที่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ บางส่วนก็เป็น ผลของไตรมาสแรกด้วยนะคือเศรษฐกิจไตรมาสแรกของไทยปีนี้ น่าจะขยายตัวดี
อืม
นะฮะแต่ว่ามันไม่สะท้อนมาที่ตลาดหุ้นแน่นอนเพราะว่าเนื่องจากว่าตลาดหุ้นมันมองไปข้างหน้ามากกว่า นะ
อืม
เป็นดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจมากกว่าสะท้อนสถานการณ์ณปัจจุบัน คือณปัจจุบันเนี่ย ผมมองว่าไตรมาส 4เนี่ย ก็น่าจะขยายตัวได้ 3% กว่าๆเกือบน่าจะแตะ 4% ได้นะ
อืม
เพราะว่าส่งออกก็ยังขยายตัวดีต่อเนื่องแล้วภาค ส่งออกเนี่ยมันก็เร่งตัวก่อนที่ จะมีการขึ้นกำแพงภาษีด้วยนะ คือประเทศไทยนี่ก็คงอยู่ในเป้าหมายอะที่จะ โดนขึ้นกำแพงภาษีแน่นอน นะครับในสินค้าหลายตัวนะครับ แล้วก็น่าจะโดนภาษีตอบโต้ด้วยนะฮะ reciprocal tax น่าจะโดนตรงนี้
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เพราะว่าประเทศไทย เกินดุลการค้าสหรัฐค่อนข้างมาก แล้วก็เก็บภาษีสินค้านำเข้าหลายรายการเนี่ย สูงกว่าอัตราภาษีที่สหรัฐเก็บจากไทย ฉะนั้นมันมีเหตุ
อืม
ของการที่จะใช้มาตรการเก็บภาษีตอบโต้หรือที่เรียกว่า reciprocal tariff ได้นะฮะ
ค่ะ อืมอาจารย์คะในส่วนของภาษีตอบโต้เนี่ยค่ะอาจารย์มองยังไงคะเพราะว่าเห็นบอกว่าก็จะน่าจะบังคับใช้2 เมษายนนี้อาจารย์มองว่ามันจะสร้างความผันผวนได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ มันจะวงกว้างขนาดไหนคะอาจารย์
ก็น่าจะวงกว้างนะเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
จะมีหลายประเทศที่เข้าข่ายที่จะโดนภาษีตอบโต้ นะครับ รวมทั้งไทยด้วยไทยคงจะ หลีกหนีผลกระทบยากนะฮะ คือไทยกับอินเดียเนี่ยเป็นสองประเทศที่อาจจะ โดนภาษีตอบโต้มากกว่าประเทศอื่น นะฮะ
ค่ะอาจารย์
ก็ต้องเตรียมรับมือนะครับเตรียมรับมือคือตอนนี้ก็เร่งส่งออก ก็ต้องเร่งส่งออกไปเลยเต็มที่เลยตอนนี้นะ
ค่ะนอกจากการเร่งส่งออกอาจารย์มองว่าเราจะต้องยังไงได้อีกไหมคะอาจารย์มีช่องทางอะไรที่จะ เราจะไปได้อีกไหมคะ
เราต้อง ผมคิดว่าเราต้องผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มอีกนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะใน เรื่องการปล่อยสินเชื่อนะฮะเข้าใจว่าตอนนี้สมาคมทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาก็มีการ เรียกร้องแล้วก็มีข้อเสนอให้มีการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
ก็ คนที่ไปขอสินเชื่อ ก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ทำให้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซบเซามาก นะ ก็อาจจะต้องผ่อนปรนหรือ ผ่อนคลายมาตรการบางมาตรการนะครับ
ค่ะอาจารย์คะในมุมมองของเมื่อถ้าเรามองว่า สงครามภาษีเนี่ยมันก็จะดำเนินไปโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนมันก็อาจจะยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะอาจารย์ในส่วนของนักลงทุนเนี่ยค่ะอาจารย์จะต้อง ปรับกลยุทธ์ยังไงไหมคะเราเจอความไม่แน่นอนกับโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันเพราะว่าบางทีเราบอกว่าเขาเป็นนักเจรจาต่อรองมันก็เลยแบบปลายวันเลยอาจารย์
ก็คงต้องดูเรื่องใหญ่ๆเรื่องหลักๆนะว่ามันมี ความเคลื่อนไหวอะไรที่มันจะส่งผลต่อ ระบบการเงินโลก ระบบ การลงทุนทั้งหลายนะฮะซึ่งเรื่องหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่อง การที่สหรัฐเนี่ยมี ภาระหนี้สินหนี้สาธารณะจำนวนมาก แล้วก็ขาดดุลการค้า
ค่ะ
มากแล้วก็รัฐบาลทรัมป์เนี่ย เขามีเป้าหมายและมีภารกิจที่ชัดเจนจะแก้ปัญหาทั้ง การขาดดุลการค้า ซึ่งเขาก็เลือกที่จะใช้มาตรการการขึ้นกำแพงภาษีนำเข้าตอบโต้ประเทศที่เกินดุลการค้าเขาเยอะๆใช่ไหมฮะ แล้วก็ในส่วนหนี้สาธารณะเนี่ย รัฐบาลทรัมป์ก็พยายามที่จะตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างรวมทั้งยุบหน่วยงานราชการที่เขาเห็นว่าไม่จำเป็นนะ และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาคงจะ จัดการในเรื่องทุนสำรองระหว่างประเทศ
อืม
แล้วก็รวมทั้งเรื่อง ระบบการเงินที่เขาน่าจะต้องหาวิธีที่จะใช้ แนวทางหรือมาตรการอะไรที่จะ มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศคือตอนนี้เนี่ย มันมีเรื่องของการจุดกระแสเรื่องการไปตรวจสอบทองคำสำรองที่ฟอร์ตน็อกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งทองคำสำรองที่ฟอร์ตน็อกเนี่ย ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันมีอยู่ประมาณ 5,000 ตัน นะฮะถ้าเอาตามที่ประกาศเอาไว้นะฮะ ประมาณ 147.3 ล้านออนซ์นะฮะ ซึ่ง ถ้ามีการตรวจสอบแล้วเนี่ย แล้วมัน ไม่มีทองคำตามที่ประกาศเอาไว้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ที่จะมีผลต่อระบบการเงินโลก แต่ว่าโอกาสของการที่จะไม่มีทองคำหรือทองคำหายไป
ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้น้อยมากนะเพราะว่าทองคำที่
อืม
เก็บเอาไว้เนี่ยก็ ถูกรักษา ด้วยระบบ ความมั่นคงปลอดภัยที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากนะฮะ แล้วทองคำที่เก็บไว้ที่ฟอร์ตน็อกเนี่ยมันหนักแท่งหนึ่ง 12.4 กิโลกรัม หรือประมาณ 27.5 ปอนด์ นะฮะ แล้วก็ทองคำอันเนี้ย ถ้าเราคิดเป็นมูลค่าเมื่อปี 1974 เนี่ย มันอยู่ที่ 42.22 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ว่าราคาล่าสุดตอนนี้ทองคำ มันกำลังทดสอบ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์อยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะอืม
ตอนนี้มันก็ขึ้นไปเท่าไหร่ ล่าสุดวันนี้ก็ 2,912 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะแล้วก็ทองคำก็ปรับตัวขึ้น ดอลลาร์อ่อนค่าลง นะครับ ทีนี้คือระบบการเงินโลกเนี่ย มันเป็นระบบการเงินโลกที่เป็นระบบมาตรฐานทองคำมาก่อน แล้วต่อมาเปลี่ยนเป็นมาตรฐานปริวรรตทองคำหรือระบบเบลตันวูด
ค่ะ
แล้วมันยกเลิกไปในสมัยประธานาธิบดีนิกสัน
อืม
นะฮะเพราะว่าสหรัฐมีปัญหาทางเศรษฐกิจมาก ทีนี้การไปตรวจสอบทองคำที่ฟอร์ตน็อกเนี่ย มีประธานาธิบดีเพียงท่านเดียวเท่านั้นนะที่เคยเข้าไปอยู่ในห้อง นิรภัยเก็บทองคำสำรองอันนี้ คือประมาณเมื่อ8ทศวรรษที่ผ่านมาคือ80กว่าปีที่ผ่านมา ก็คือประธานาธิบดีแฟรงกิน ดีรูสเวลต์ นะครับ แล้วสมัยทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกเนี่ย มันก็มี เรื่องความต้องการที่จะตรวจสอบทองคำสำรองอยู่ รัฐมนตรีคลังสตีฟมนูชินเนี่ย เคยไปเหมือนคล้ายๆไปดูนิดหน่อย ที่ฟอร์ตน็อกเนี่ย แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทองคำสำรองเนี่ยอยู่ที่นั่นแต่เขาไม่ให้รายละเอียด
ค่ะ
ว่ายังไงนะฮะ
อืม
แต่บอกว่ามีทองคำอยู่ที่นั่น นะฮะ ตอนนั้นคือมันก็มีข่าวลือว่าทองคำไม่ได้มีอยู่ จริงตามที่ ตามที่ประกาศเอาไว้ นะฮะ ทีนี้ประเด็นของผมก็คือว่า คือมันจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงไม่ทราบอ่ะ แต่ว่าสาธารณชนเนี่ย จะต้องรับรู้ว่าทองคำมีอยู่จริง คุณชนกเข้าใจ
ค่ะ เข้าใจค่ะอาจารย์
คือจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงไม่ทราบอ่ะแต่ว่าต้องให้สาธารณชนเนี่ย
ตรงนี้
เกิดความมั่นใจและรับรู้ว่าทองคำมีอยู่จริงและอยู่อย่างครบถ้วนตามที่ประกาศ เพราะว่าถ้าเกิด ไม่เป็นแบบนั้นนะฮะ มันจะมีผลต่อค่าเงินดอลลาร์และมีผลต่อระบบการเงินโลกเยอะเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ นะฮะ
ค่ะ อาจารย์แล้วแบบนี้เนี่ยมันเป็นในห้วงเวลาที่ทองคำก็ขึ้นไปสู่ระดับเกือบจะ 3,000 ดอลลาร์แล้ว แล้วเขาก็จะไปตรวจสอบทองคำที่สำรองอยู่ที่นั่น มันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาจะมีการเพิ่มมูลค่าทองสำรองเหล่านี้จาก
อ๋อมีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วก็มี
ที่เมื่อก่อน
ผู้คนจำนวนไม่น้อยก็วิเคราะห์ไปในทำนองนั้นนะ คือจะใช้วิธีการตรงเนี้ยในการที่จะ
โอ้
จัดการกับปัญหาหนี้สินของสหรัฐอยู่ นะฮะ
ค่ะ ทองก็อาจจะยิ่งพุ่งขึ้นไหมคะอาจารย์ราคาทองคำ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
หรือยังไง
คือควรจะเป็นอย่างนั้นคือมันน่าจะไปในทิศทางที่ก็จะ ทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ธนาคารกลางของหลายประเทศก็ ซื้อทองคำเข้ามาเป็นทุนสำรองมากขึ้นถูกไหมฮะ แล้วก็เทขายเงินดอลลาร์เทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ ฉะนั้นทิศทางของระบบการเงินโลกเนี่ย มันก็อาจจะมีทองคำเนี่ย เป็นแค่เป็นทุนสำรองมากขึ้น ชัดเจนกว่าเดิม นะฮะ ชัดเจนกว่าเดิม
ยิ่งจีนก็สำรองเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
รัสเซียอีก ค่ะอาจารย์ก็เร่งมาตลอดเร่งยิ่งจีนเนี่ยเร่งการสำรองทองคำมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวอาจารย์ค่ะคือภาพแบบนี้เราก็สามารถที่จะอ่านสัญญาณได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ว่าทองคำก็จะอาจจะมาเป็นศูนย์กลางของระบบการเงินโลกได้ เหมือนกัน
คือเรื่องของจีนเนี่ยมันก็เป็นจริงๆลึกๆส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องการตอบโต้สหรัฐด้วยนะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ เป็น ผู้ถือเงินดอลลาร์และพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในมูลค่าที่ค่อนข้างสูง นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 850,000 ล้านดอลลาร์ นะฮะ850,000 ล้านดอลลาร์ซึ่ง จีนก็จะถือว่าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐ
ค่ะอืม
แล้วถ้าสหรัฐเนี่ยมา บีบคั้นในเรื่องของการตั้งกำแพงภาษี นำเข้าเยอะๆเนี่ยนะฮะ จีนก็ตอบโต้ด้วยการ ตั้งกำแพงภาษีเช่นเดียวกันถูกไหมฮะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งจีนก็อาจจะขายสินค้าสินทรัพย์เนี่ยในรูปเงินดอลลาร์และพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมา แต่การขายเนี่ย มันขายเยอะๆทีเดียวไม่ได้ไง เพราะว่าตัวเองก็จะกระทบด้วยเพราะตัวเองมูลค่าที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยมันก็
อืม
จะตกต่ำลงไปด้วยถูกไหมฮะ ฉะนั้นเขาก็ต้องใช้วิธีในการทยอยลดการถือครอง ถูกไหมฮะคือมันจะขายออกมาจำนวนมากๆครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับจีนด้วยกับธนาคารกลางของจีนด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ทยอยขายออกมาแล้วก็เพิ่มการถือทองคำไปเรื่อยๆนะ
อืม
ส่วนการที่จะให้เงินหยวนมีบทบาทใน
ค่ะ
ระบบการเงินโลกมากขึ้นเนี่ย จีนก็ต้องเปิดเสรีทางการเงินมากกว่านี้คือต้องปล่อยให้เงินหยวนเนี่ย
อืม
เข้ามาอยู่ในระบบการเงินโลกมากกว่านี้นะคือจีนเขายังค่อนข้าง เปิดเสรีทางการเงินไม่เต็มที่และจีนก็ไม่ต้องการที่จะเปิดเสรีด้วย นะ
อืมค่ะอาจารย์พอพูดถึงจีนเราก็เป็นนึกไปถึงกลุ่มบิกส์เหมือนกันนะคะเพราะจีนก็อยู่ในกลุ่มบิกส์ แบบนี้มันอาจจะสามารถอ่านสัญญาณพฤติกรรมของกลุ่มบิกส์ได้ด้วยไหมคะเรื่องของการสำรองทองคำ
กลุ่มบริกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสร้างเงินสกุลบริกขึ้นมานะที่เขาเคยประชุมหารือกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายฮะมันต้องใช้เวลาแล้วก็ไม่ง่ายด้วย
อืม
แล้วก็ทางรัฐบาลทรัมป์ก็ ส่งสัญญาณในการกดดันด้วยถูกไหมฮะ คือถ้าสร้างสกุลนี้ขึ้นมาก็จะโดนภาษี
ค่ะ
<laughs> โดน tariff โดนภาษีนำเข้าแต่ผมมองว่าอันที่มันจะมีบทบาทเนี่ยในโลกยุคใหม่ การเงินดิจิตอลเนี่ยก็คือพวกเงินสกุลดิจิตอลพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันน่าจะมีบทบาทมากขึ้น แล้วก็ระบบการเงินเนี่ยมันก็จะ เป็นระบบการเงินที่รวมศูนย์น้อยลงอ่ะ แล้วก็เป็นระบบการเงินแบบกระจายศูนย์มากขึ้น
ค่ะ
นะทิศทาง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเฉพาะหน้าเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องติดตามเลยก็คือว่า ปัญหาของสงครามทางการค้าเนี่ยมันจะ ส่งผลต่อระบบการเงินโลก ระบบการค้าโลกยังไง คือมันจะกระทบระบบการค้า โดยตรงถูกไหมฮะ แต่ว่าระบบการเงินเนี่ยมันก็จะ มีความอ่อนไหวผันผวนไปตาม มาตรการกีดกันทางการค้าด้วยซึ่งเราก็สะท้อนเห็นชัดเจนจากตลาดหุ้นเนี่ย ที่มันผันผวนสูงมากใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์ เรื่องของ ทองคำค่ะอาจารย์อันนี้ถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะว่าถ้าการใช้ทองคำเป็นทุนสำรองที่มันมากขึ้นค่ะอาจารย์มันมีผลกับเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจยังไงบ้างคะอาจารย์
มันก็จะทำให้ คือบทบาทของเงิน fiat มันลดลงนะ
อืม
คือตอนที่มีการยกเลิกระบบ ปริวรรตทองคำเนี่ยระบบเบรตันวูดเนี่ย มันก็ลดบทบาทของทองคำไปถูกไหมฮะ แต่ว่าทองคำก็ยังมีความสำคัญในแง่เป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ของเกือบทุกประเทศ แล้วก็มันก็เพิ่มบทบาทของเงิน fiat ขึ้นมานะฮะ แล้วจริงๆเนี่ยเงิน fiat เนี่ย มันมั่นคงได้เนี่ย มันก็เพราะว่ามันมีทองคำหนุนหลังด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
เงิน fiat เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเงินยูโรเงิน เยนเงินหยวนของ จีนอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
อืม ก็แบบถ้ามีเงินเขาก็จะนับเป็นน้องนะคะอาจารย์แต่ว่าถ้ามีทองเขานับเป็นพี่ใช่ไหมคะอาจารย์แบบคำที่เขาพูดกัน
เงินคือเงิน fiat เนี่ยมันก็อยู่ที่ความน่าเชื่อถือของประเทศนั้นๆน่ะ
อืม
อยู่ที่ความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางของรัฐบาล
อืม
ของเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆถูกไหมฮะ คือถ้ามันอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีปัญหา หนี้สาธารณะสูงมากเลย นะมันก็ความเชื่อมั่นมันก็ลดลงอ่ะ แล้วก็ผมคิดว่ารัฐบาลทรัมป์ก็คงเห็นปัญหาตรงนี้แล้วพยายามที่จะแก้ไขอยู่ จริงๆก็แก้ไขมาหลายรัฐบาลแล้วนะ แต่มันก็แก้ไม่ได้สักทีเพราะว่าจำนวนหนี้สินเนี่ยมันอยู่ในระดับสูงมาก แล้วก็บางทีเนี่ย ถึงขั้นจะต้องปิดสำนักงานหน่วยงานของราชการซึ่งเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมฮะ government shutdown อ่ะ ก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีการต่อรองกันในรัฐสภาใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันก็มี คล้ายๆมีเพดานของการก่อหนี้อยู่ ก็ต้องไปขยับเพดานการก่อหนี้ เพื่อให้ก่อหนี้ได้เพิ่ม เพื่อไปก่อหนี้มาจ่ายหนี้เก่าอ่ะมาจ่ายดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
ของหนี้เก่าที่มีอยู่อ่ะของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีอยู่ คืออันนี้มันก็เป็นปัญหาพื้นฐานที่สหรัฐก็ต้องเร่งแก้ไข เศรษฐกิจของตัวเองให้ดีอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะก่อให้เกิด ปัญหาวิกฤตการณ์ต่อเศรษฐกิจโลกและระบบการเงินโลกโดยรวมได้ ในระยะต่อไป นะฮะ
ค่ะอืม
แล้วปัญหาหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยมันก็ ต้องบอกว่ามันก็เป็นปัญหาในเชิงโครงสร้าง นะครับ แล้วรัฐบาลทรัมป์เนี่ย ก็หวังจะลดภาษีอีก ให้ กับ
อืม
บริษัทให้กับนักลงทุนใช่ไหมฮะ มันก็ยิ่งทำให้รายได้จากภาษีมันก็น้อยลงอีก แต่ว่าเขาก็จะไปตัดลดสวัสดิการบางส่วน นะแล้วก็จะไปเพิ่มภาษีศุลกากร นะซึ่งการเพิ่มภาษีศุลกากรเนี่ย ไม่น่าจะเป็นวิธีหรือนโยบายที่เหมาะสมเท่าไหร่นะเพราะว่าพอขึ้นภาษีนำเข้าภาษีทาริฟทั้งหลายเนี่ยนะฮะ มันก็ทำให้ ต้นทุนค่าครองชีพเงินเฟ้อก็สูงขึ้นนะ ประชาชนก็ได้รับผลกระทบอยู่ดี
ค่ะ อืม
แล้วพอขึ้นกำแพงภาษีเนี่ย ประเทศคู่ค้าก็ตอบโต้กลับโดยการตั้งกำแพงภาษี ฉะนั้นมันก็ไม่มีใครได้ประโยชน์ ถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีใครได้ประโยชน์ นะอาจจะได้ประโยชน์สั้นๆอย่างที่เขาจะหวังว่าไปขึ้นกำแพงภาษีแล้วจะทำให้บรรษัทข้ามชาติจำนวนหนึ่งเนี่ย
อืม
ย้ายฐานการผลิต มาสร้างงานสร้างโรงงานในสหรัฐ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะ
อืมนั่นสิค่ะอาจารย์อืม
ถูกไหมครับแต่ก็อาจจะมีบางบริษัทก็ประกาศว่าจะเข้าไป ลงทุนในสหรัฐแต่ว่ามัน จริงๆมันมีปัจจัยมากมายที่จะ กำหนดการเคลื่อนย้ายการลงทุนน่ะมันไม่ใช่เรื่องของภาษีนำเข้าอย่างเดียว
ก็เรียกว่าการเข้ามาบริหารของเขาเนี่ย43 วันนะคะผลลัพธ์ของรัฐบาลนี่ก็โอ้โหออกมาหลายเรื่องมากๆเลยแล้วก็สร้างความผันผวน
แต่ผมมองอย่างนี้นะว่าสิ่งที่เขาประกาศเนี่ยหลายเรื่องมันเป็นการประกาศเพื่อ
ในตลาด
สร้างอำนาจต่อรอง
อืม
บางเรื่องเขาก็อาจจะไม่ได้ทำ
ค่ะ
ตามที่ประกาศทั้งหมด แต่สร้างอำนาจต่อรอง เพื่อให้ประเทศ คู่เจรจาเนี่ยมาเจรจา นะหรือซื้อสินค้าเพิ่ม นะหรือทำตามที่ร้องขอ แต่ว่าจีนรู้สึกจะ ตอบโต้ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยก็คือ แล้วจีนก็จริงๆถ้าดูจากตัวเลข ก็เห็นได้ชัดว่าจีนเนี่ยพึ่งพา ตลาดสหรัฐน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะ น่าจะพึ่งพาแค่ประมาณสัก 10-12% นะ เทียบกับประเทศไทย1 ใน 4ประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยต้องอาศัยตลาดสหรัฐ1 ใน 4แล้วก็หลายประเทศในอาเซียนก็เป็นอย่างนั้นอย่างเวียดนามนี่สูงกว่าไทย ฉะนั้นถ้าโดนกำแพงภาษีก็จะกระทบหนัก ของจีนก็ โดนเขาก็ใช้วิธีการดั้มราคาสินค้าเข้ามาในตลาดโลก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วระดับการเปิดประเทศของจีน
ตาประปา
ระดับการเปิดประเทศ ของสหรัฐเองเนี่ยก็ต่ำกว่าไทยนะ ระดับการเปิดประเทศก็เราก็คำนวณโดยการเอา มูลค่าส่งออกบวกมูลค่าการนำเข้าหารด้วย GDP มูลค่าการค้าระหว่างประเทศหารด้วย GDP ประเทศไทยนี่ถือว่าสูงนะ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่พึ่งพาภายนอกสูงพึ่งพาตลาดภายนอกสูง ถ้าส่งออกเรากระทบถ้าท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
เรากระทบเนี่ย คือนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะ เราก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจเยอะ ครับ
ได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ